ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับมอส มอสเตอร์นะคะวิดีโอนี้ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าจะมาแชร์กับเพื่อนๆถึงแบบการกระทำที่มอสไปทำให้หน้าเล็กมาล่าสุดของมอสนะคะ ก็พูดเลยว่า happy มากๆ happy ที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลย เพราะว่าตอบโจทย์ในความแบบว่าสวยจริง สวยแบบเปลี่ยนชัดเจนนะคะ แล้วก็สำหรับมอสถ้าเทียบกับอย่างอื่นแล้วอะเป็นความเจ็บที่น้อยมากๆแล้วก็คือปังจริงแบบ just ใช่เลยอะค่ะทุกคนมันคือการปรับรูปหน้าให้เรียวเล็กสวยชัดเข้ารูปด้วยฟิลเลอร์นั่นเองนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆ คิดว่าหลายๆคนน่าจะ benefit จากสิ่งนี้นะคะ ก็เลยเอามาแชร์กันขอเกริ่นก่อนเลยเพื่อนๆนะคะ จะดูเป็นตัวเอง แต่ว่าลิฟต์ขึ้นอย่างละมุนแล้วก็เนียนที่สุด ถ้าคิดภาพไม่ออกนะคะ มันจะเหมือนเราใส่ IG filter อยู่นะคะ จะมีความแบบ snatch เข้ารูปเข้ารอยดูแบบไร้ไขมันส่วนเกินดูเป็นแบบ เป็นเราที่ดีขึ้นนะคะทุกคนเราใส่ฟิลเตอร์โดยที่ไม่ต้องใส่ในชีวิตจริง เกริ่นก่อนเลยนี่คือจุดยืนของมอสเลยค่ะก็คือการแชร์อย่างไม่มีกักไม่ว่าจะไปทำอะไรมา ก็คืออยากจะรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพราะว่ามอสถ้าใครติดตามกันมาตั้งนานนะคะ ก็จะรู้ว่าโอ้ อูชีมาไกลมากๆจริงๆนะคะ ถ้าหมอทำแล้วแบบสวยขึ้นได้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเมาให้ฟังถึงการแบบฟิลเลอร์ในการปรับรูปหน้าให้ดูหน้าเรียวนั่นเองค่ะ เล่าก่อนว่าฟิลเลอร์คืออะไร หลายๆคนน่าจะคุ้นหูเคยชินอยู่แล้วนะคะ กับศัพท์นี้ฟิลเลอร์มันก็คือสารเติมเต็มต่างๆนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เติมเต็มอย่างเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้เพื่อนๆมาเห็นนะคะ โอเค ก็คือเขาสารตั้งต้นมาจาก hyaluronic acid นะคะ ซึ่งไม่ใช่สารแปลกปลอมอะไรเลยค่ะ มีอยู่แล้วตามธรรมชาติในผิวของคนเรานะคะ ก็หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินดีในสกินแคร์หลายๆตัวก็จะมีพวกไฮยาใช่ไหมก็คือแบบพวกสารเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นต่างๆนะคะ ก็คืออันเดียวกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ได้รับใบอนุญาตในไทยนะคะ ก็คืออันที่สามารถสลายไปได้เองตามธรรมชาตินะคะ ก็ข้อดีก็คือปลอดภัยกว่านะคะ ก็คือตามระยะเวลาแบบปีนึงถึง2ปีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อยๆแบบว่าสลายไปนั่นเองนะคะ แล้วก็คือไม่ตกค้างบนผิวแล้วก็ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเกิดเปลี่ยนใจแบบไม่อยากมีแล้วก็สามารถฉีดสลายได้นั่นเองนะคะ ก็ที่สำคัญก็คือต้องเลือกคุณหมอได้ที่ดีด้วยนะคะย้ำโอเค แล้วก็ที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นชินกันสมัยนี้ใครๆก็แบบฉีดฟิลเลอร์ปากใช่ไหมก็คือปรับรูปปากให้มันแบบจิ้มลิ้มน่ารักต่างๆนะคะ แล้วก็แบบเติมพวกแบบร่องที่มันขาดหายไปอย่างเช่นแบบใครใต้ตาลึกหรือว่าแบบผอมมากๆร่องน้ำหมากชัดนะคะ หรือว่าขมับบุอะไรเงี้ยฟิลเลอร์ก็ช่วยได้หรือว่าเติมแบบแก้มส้มคางอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าชนิดของฟิลเลอร์เนี่ยก็มีหลายอันอีกบางอันก็จะนุ่มหน่อยเหมาะกับบริเวณที่เราต้องการให้มันนุ่มอย่างเช่นปากอะไรอย่างงี้นะคะ ถ้าสมมติว่าต้องการให้แบบว่าขึ้นฟอร์มปั้นทรงสวยดีก็จะเป็นฟิลเลอร์ที่แบบมีลักษณะแบบคงตัวได้ดีกว่านั่นเองนะคะ ก็ซึ่งก็ต้องศึกษาดีๆ แล้วก็ปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ ว่าคุณหมอแนะนำยังไงนั่นเองค่ะ แต่ค่ะที่มอสไปทำมานะคะ คือจะลงไปในแบบส่วนใหญ่ๆแล้วก็คือจะอยู่ในช่วงกรอบหน้าล่างนะคะ คือการปรับโครงหน้าของมอสให้กลายแบบว่าฝรั่งคมกริบนะคะ จะไปอยู่ในช่วงกรามของมอสนั่นเองนะคะ ซึ่งปกติที่ไทยเนี่ยเรียกได้ว่าใหม่มากคนที่คุณหมอที่มอสไว้ใจแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมือหนึ่งเก่งเนี่ยมีไม่กี่ท่านแล้วก็แบบอยู่หน้าดิฉันแล้วค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะ เอ๊ะ พี่มอสค่ะ คือปกติแล้ว Filler มันแบบเอาไว้เติม มันก็จะแบบฟูขึ้น แล้วแบบพี่มอสอยากหน้าเล็ก แล้วพี่มอสไปเติม มันจะหน้าใหญ่ หน้ามันจะกรามกลางขึ้นไหมคะ Watch this ค่ะ before and after คือสุดปังมากๆ คือลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็แบบ ว้าวมอสแบบอึ้งมากเลยนะ แล้วก็ยิ่งมาเห็นรูปเนี่ย ก็คือแบบคุณพระคือต่างเลยในทันทีนะคะ ก็คือต้องกราบทั้งนวัตกรรมกับ Filler กับคุณหมอด้วยเลยค่ะ ก็วันที่ทำนะคะหมอก็เข้าไปที่ Apex แล้วก็คุยปรึกษากับคุณหมอก่อน แล้วก็สบายใจมากๆ เพราะว่าคือคุณหมอเก่ง แล้วก็ตอบคำถามหมอที่หมอมีในใจมากมายเลย ได้อย่างดี แล้วก็รู้สึกว่าโอเค เราอยู่ในมือดี แล้วก็ได้ความมาว่าใบหน้ามอสนะคะ ลงทั้งหมด 4 cc ด้วยกัน
เบื้องต้นนะครับ ในการดูแลรูปหน้าเนี่ยครับเราจะไม่ใช่เป็นการไล่ตามปัญหา แต่เราจะแก้ไขที่สาเหตุของมันนะครับ
อืม
แล้วก็จะไม่เป็นลักษณะที่ว่า มีร่องแก้ร่องมีรอยแก้รอยนะครับแต่เราจะแก้ไขที่ปัญหาของมันซึ่งผลของมันจะเกิดขึ้นคือจะได้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ เห็นผลทันทีแล้วก็ ผลอยู่ได้ค่อนข้างยาวนานนะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวลองดูรูปหน้าของคุณมอสนิดนึงนะครับคุณมอสลองชี้ให้หมอดูหน่อยครับกังวลตรงไหนบ้าง
ก็หนูรู้สึกว่าอ่ะก็น่าถือว่าวีแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าเนี่ยค่ะ จอลายพวก เส้นอย่างเงี้ยยังไม่ชัด
อืมฮึ
แล้วก็อ่ะแบบถ้าสมมติว่าเทรนด์ฝรั่งฝรั่งเลยอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยเขากรอบหน้าคมจังรู้สึกว่า
อืม
ถ้าแก้ได้ก็จะปังค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าหน้าหย่อนหย่อนนิดนึง
โอเค
ค่ะ
ครับคืออย่างเคสคุณมอสเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นเคสที่จะต้องแก้ไข แต่เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วสวยอยู่แล้วแต่ทำยังไงที่ทำให้ดีขึ้นอีกหรือสวยขึ้นอีกนะครับซึ่งจะอยู่ในกรอบของความเป็นธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถใช้ตัว Filler เนี่ยนะครับซึ่ง สามารถปรับโครงสร้างของรูปหน้าให้ เน้นส่วนที่ สวยอยู่แล้วเนี่ยให้คมชัดมากขึ้นเหมือนเสมือนหนึ่งเราวาดรูปนะครับรูปนี้สวยละเราไม่จำเป็นต้องไปแก้รูปใหม่ เพียงแต่ว่าเราใช้การตัดกรอบหน้าหรือว่า
อืม
ตัดกรอบรูป เขียนเพิ่มในบางจุดเพื่อให้รูปออกมาได้สวยงามมากขึ้น
ค่ะ
หลักการที่จะทำให้คุณมอสก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ หนูถามเผื่อเพื่อนๆทางบ้านหนูรู้สึกว่าทุกคนยังเข้าใจผิดอยู่ว่า Filler จะฉีดแล้วแบบเพื่อเติมเต็มหรือเพื่อให้ใหญ่ขึ้นอันนี้ก็คือ ไม่เสมอไปใช่ไหม
คือสมัยก่อนนะถ้าชื่อมันไม่ดีชื่อมันคือ Filler Filler ก็คือชื่ออะไรก็ตามใส่ลงไปก็คือเติมให้เต็มนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นว่ามีร่องแก้มมีร่องใต้ตาเพราะฉะนั้นทำยังไงก็เติมมันให้เต็มอย่างเงี้ยครับซึ่งอันนั้นเป็น concept สมัยก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ย แพทย์ความงามเราเนี่ยเข้าใจกลไกตั้งแต่กลไกของโครงสร้างรูปหน้านะครับกลไกของการแก่ ว่าคนเราเนี่ยมันมีแก่เนี่ยมันมีจุดที่ว่า เริ่มต้นของการแก่เหมือนโดมิโนนะครับโดมิโนของการแก่เนี่ยคือเราเริ่มจุดหนึ่งปุ๊บมันจะเกิด1เกิด2เกิด3เกิด4นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อแพทย์ของเราเนี่ยเข้าใจกลไกการแก่เข้าใจโครงสร้างของรูปหน้ามากขึ้น เราก็เลยไม่ไปนั่งไล่ตามปัญหาแล้วเราจะแก้ไขสาเหตุของการแก่ เราจะแก้ไขโครงสร้างของรูปหน้าที่สาเหตุของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเหมือนถ้าเปรียบเทียบง่ายเหมือนเรารักษาโรคครับเรารู้ปัญหาของโรคแล้วเราก็แก้ไขที่สาเหตุของมัน เพราะฉะนั้นการแก้เหล่านี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ ตกค้านกับความรู้สึกของเราว่าเอ้ยฉีด Filler เข้าไปแล้วเนี่ยน่าจะอ้วนถูกไหมคือเราใส่ Filler เข้าไปมัน volume เข้าไปมันต้องอ้วนแน่ๆเลยไม่ใช่ กลับกัน น่าจะรู้สึก slim ขึ้น เล็กลงมีกรอบหน้าที่คมชัดขึ้นอันนี้คือหลักการใหม่ของการฉีด Filler นะครับ
นะคะคุณหมอเนี่ยก็คือจะใช้ Filler เนี่ยเข้าไปปรับ ถึงแบบชั้นกระดูกเราเลยนะคะทุกคนทำให้เราดูแบบมีโครงอย่างแบบดีที่สุดเลยค่ะครั้งนี้นะคะหมอเลือก Filler จาก Juvederm Volux นั่นเองนะคะโดยส่วนตัวแล้วยังไงหมอก็เป็น Juvederm ค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นยี่ห้อ Filler จากประเทศอเมริกานะคะที่แบบได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยนะคะในเรื่องราวของคุณภาพ Filler ว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะเขามีแบบ paper มีการศึกษามาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะว่าปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราก็สบายใจได้นะคะแล้วก็ถ้าเทียบกันในหลายๆยี่ห้อแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเพชรยอดมงกุฎเลยค่ะก็คือราคาอาจจะสูงกว่าหน่อยนะคะแต่ว่าหมอยอมค่ะเพราะว่าจะมาพร้อมกับคุณภาพแน่นอนนะคะแล้วก็คือความปลอดภัยมันเป็นเรื่องราวของสุขภาพและเป็นเรื่องราวของหน้าเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยิ่งหมอเนี่ยอยู่ในวงการ beauty ใกล้ชิดกับพี่ๆที่แบบว่าคุ้นเคยกับวงการนี้เขาก็จะแบบเฮ้ยคนเนี้ยไม่ได้ฉีด Juvederm ตอนแรกๆมันอาจจะยังสวยเหมือนกันหมดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอะทุกคนมันมีสิทธิ์มากกว่าที่จะแบบว่าผิดรูปเมื่อเวลาผ่านไปแล้วมอสไม่อยากให้เกิดขึ้นกับมอสเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไหนๆจะทำแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่เป๊ะที่ปังไปดีกว่านะคะโดยครั้งนี้มอสใช้ Volux นะคะก็เป็นรุ่นที่เขาออกแบบมาพิเศษเพื่อใช้กับใบหน้าด้านล่างของเราโดยเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถูกงานกับสิ่งที่มอสจะทำมากๆในวันนี้นะคะทุกคนก็เขาออกแบบมาให้ใช้กับช่วงกรามขากรรไกรนะคะแล้วก็คางนั่นเองแต่ว่าคุณหมอเนี่ยก็ได้มีการ adapt ก็คือต้องใช้ความเก่งของคุณหมอด้วยที่แบบเอาไว้แบบคุณหมอฉีดเข้าตรงแบบขมับของหมอด้วยนะคะเพื่อแบบยกขึ้นแล้วคือมันเป็นการยกที่แบบละมุนมากค่ะทุกคนคือแบบร้อยไหมเอาจริงๆมันเป็นเทรนด์ที่แบบดึงหน้าขึ้นแต่มันเสี่ยงมากกับการไม่เท่ากันหรือแบบห่างไปหรืออะไรอย่างเงี้ย มองว่าอันนี้คือแบบละมุนมากแล้วหน้าคือแบบ ซูเปอร์โมเดลแองเจลิน่าโจลี instant in 1 hour ค่ะทุกคนคือไม่ได้เกินไปเลยนะคืออยากให้ดูรู้คือหมอแบบกรี๊ดมากกับผลลัพธ์ค่ะทุกคน โอเคมาต่อกันในเรื่องราวของ Volux นะคะก็มีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Y-Cross นะคะเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Juvederm เท่านั้นนะคะเป็นการผสมผสานระหว่างไฮยาโมเลกุลสั้นแล้วก็โมเลกุลยาวนะคะทำให้เขาเนี่ยสามารถ integrate ไปกับผิวเพื่อนๆได้ดีนะคะหมายความว่าตัว Filler นะคะจะกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับผิวเราจริงๆนะคะก็คือจะไม่โป๊ะเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มอส concern มากๆว่า Filler ถ้าลงไปในผิวแล้วเห็นเป็นก้อนนะคือหมอจะแบบ อยู่ไม่เป็นสุขอะค่ะ จะ concern มากๆ ยิ่งหมอทำงานกับไฟเยอะๆอะทุกคนแบบ ถ้าสมมติมันสาดลงมาแล้วมีแบบความเป็นก้อน ความแบบไม่เนียนอยู่มอสจะน้อยมากๆแล้วมอสรับไม่ได้นะคะ แล้วเนี้ยคือสามารถพูดได้อย่างเต็มปากจริงๆว่าทดลองมาแล้วแบบหมุน 360 องศา perfect มากๆนะคะ แต่ต่อให้เขาจะกลืนไปกับผิวยังไงนะคะ เขาเนี่ยก็ยังสามารถคงรูปได้ดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คุณหมอเนี่ยสามารถปั้นได้อย่างใจต้องการนะคะ ซึ่งหมอว่ามันเป็น combination ที่แบบ sweet มากๆเลยนะคะ ก็คือเหมาะกับสิ่งนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอยู่ได้นานมากๆนะคะ ก็คือ 2 ปีถือว่านานกว่าฟิลเลอร์อื่นๆที่มอสเคยรู้จักมา มันก็จะแบบปีนึงก็จะเริ่มแบบว่าหายแล้วแบบบางอันเร็วหน่อยแบบ 3 เดือน ยิ่งฟิลเลอร์นิ่มๆก็คือจะไปไวนะคะ แต่ว่าตัว Volux เนี่ยอยู่ได้แบบ up to 2 years เลยนะคะ ก็ยิ่งเพื่อนๆดูแลดีนะคะ ก็จะอยู่ด้วยนานนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษนะคะ ก็คือในตัวเนื้อฟิลเลอร์เนี่ยจะมียาชาผสมอยู่ด้วยนะคะทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกแบบไม่เจ็บเท่าไหร่เวลาแบบเนื้อฟิลเลอร์เขาเดินไปอะค่ะทุกคน คือตอนแรกอาจจะมีเจ็บในความแบบว่าอุ๊ย เข็มเจ็บเข็มแบบเข้ามาสะกิดตรงที่แบบ surface ตื้นๆของเรานิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลาเดินเนื้อฟิลเลอร์แล้วเนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะแบบชา ก็จะรู้สึกถึงความแบบมีอะไรเข้ามา แต่คือจะไม่ได้รู้สึกถึง pain หรือความเจ็บปวดอะไรมากมายเลยนะคะ ก็ขอบคุณนวัตกรรม ขอบคุณความคิดมาแล้วนี้ทำให้แบบ process ในการที่เข้ารับอะค่ะทุกคนเอาจริงๆแล้ว มันจะเป็นความตื่นเต้นความกลัวในใจมากกว่าแต่ความแบบ actually เจ็บเจ็บทรมานเนี่ยน้อยมากๆ ถ้าให้rate เต็ม 10 นะ มอสให้แค่แบบ 0.2 1 ก็ได้ คือ 1 เต็ม 10 อะไรอย่างเงี้ยกดสิวเจ็บกว่าสำหรับหมอจะมีแบบว่าที่ขมับเพื่อแบบว่าดึงขึ้นนิดนึงนะคะ สิ่งนี้ก็จะมีความแบบว่าลิฟต์หน้าไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้กรอบหน้านะคะ โดยรวมทั้งหมดของหมอตรงนี้แบบชัดขึ้นเป็น Ariana Grande แล้วก็แบบฟืบตรงเนี้ยก็จะมีอยู่ในภาคส่วนของจึ๊บๆตรงนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆพอเสร็จแล้วจะไม่เห็นนะคะ แล้วก็ที่คาง ซึ่งตอนแรกหมอไม่ได้เตรียมใจที่จะเข้าไปเพิ่มความยาวอะไรของคางเลย แต่คุณหมอมองแล้วก็คือแบบว่ามันจะเป็นทฤษฎีของเขาในการแบบว่า
สัดส่วนที่ดีอ่ะเมื่อกี้เนื้อคางต้องแตะไม้นี้ แต่เนี่ยขาดแค่
เชื่อหมอค่ะ คือตอนแรกก็คือแบบ นิดนึงนะคะ แต่ว่าสุดท้ายออกมาแล้วก็คือแบบ ปังมากๆ หมอจะเป็นใครที่จะไปสู้ท่านอาจารย์หมอได้นะคะ แล้วก็ตอนที่ทำเลยนะคะ ก็คือล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ก็คือจะมีพี่ๆทาง Apex มาดูแลแหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือแค่ทำใจให้สบายนะคะ ไม่ได้มียาชา เพราะอย่างที่บอกว่าในตัวฟิลเลอร์มีส่วนผสมของยาชาในตัวอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็ สบายๆค่ะ ไม่เจ็บอะไรเลยสำหรับโดยส่วนตัวแล้วมอสก็อยากจะย้ำอีกรอบว่ามอสไม่เจ็บกดสิวเจ็บกว่านะคะ แต่ว่าอาจจะเจ็บสำหรับคนที่แบบให้กำลังใจเราอยู่นะคะ เพราะว่าพี่ที่แบบไปดูแลมอสก็คือแบบเกิดการเข่าอ่อนแบบมอสไม่เจ็บจริงหรอ แต่คือมอสแบบลุกขึ้นมาแล้วก็แบบสดใสสดชื่นมากๆ คือมันแบบไม่เจ็บเลยจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็คือ ไม่นานนะ process ประมาณแบบ 20 นาทีของแบบสมาธิของคุณหมอที่ลงมาในหน้าเราอะไรเงี้ยก็คือวู้ขึ้นมาแล้วสวยเลยเสร็จ
นี่คือแบบหลังทำทันที ทุกคนรู้สึกป่าว่าหน้าหมดแบบฟึบ แบบหน้ามันแคบลงเนาะใช้คำว่าหน้าแคบอะเหมือนแบบ Command T ใน Photoshop แล้วแบบหดอย่างเงี้ย
คือกรอบหน้าคมกริบแก้มเกิมที่ตรงเนี้ยเราไม่ได้ยุ่งอะไรนะคะแต่ว่าอุ้ย somehow น้องเขาหายไปคมบอกเลยนะคะว่าไม่ได้มีการ retouch กันแต่อย่างใดค่ะทุกคน happy มากๆนะคะแล้วก็ downtime สำหรับมอสและคุณหมอตอนแรกเตือนว่าอาจจะแบบมีความเคี้ยวข้าวลำบากนิดนึงสักแบบ3วันแต่มอสอะรู้สึกแค่เย็นวันนั้นวันเดียวเองค่ะที่กินข้าวแล้วจะรู้สึกแน่นๆขมับนิดนึงนะคะทุกคนเวลาเคี้ยวข้าวอะถ้ากดดีๆเพื่อนๆจะแบบ จะมีความขยับของตรงนี้อยู่นะคะแต่ว่ามอสก็รู้สึกแค่ว่าแบบ เอ้ยมันแน่นๆงึบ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 แค่เย็นวันนั้นวันเดียวค่ะแล้วหลังจากนั้นมอสแบบไม่รู้สึกอะไรแล้วแล้วก็ไม่มีการเจ็บย้อนหลังนะคะคือแบบ procedure อื่นอะไรเงี้ยแบบระบมนานบวมนานแต่อันนี้คือแบบไม่มีเลยศูนย์มากๆก็รักรูปหน้าตัวเองตอนนี้มากๆนะคะถ่ายรูปขึ้นกล้องมากๆแบบสุดๆไปเลยรูปลงโซเชียลนะคะเพื่อนๆก็ทักกันเข้ามาเต็มเลยว่าไปทำอะไรมาหน้าชัดคมขึ้นแต่ก็คือแบบดูไม่โป๊ะนะคะวันนี้ก็คือมาเล่าเต็มๆแล้วว่าเนี่ยค่ะที่มอสไปโดนมา 4 cc ด้วยกันนะคะแต่ว่าขนาด cc หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับใบหน้าของแต่ละคนด้วยแล้วก็คืออยากเล็กลงขนาดไหนหรืออยากปรับหน้าตัวเองไปยังไงก็คือแนะนำให้เข้าไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะที่คลินิกเพราะว่าแต่ละคนคือไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะหรือว่าคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราตามหานะคะก็สามารถเข้าไปปรึกษาได้นะคะนี่คือ contact ของ Apex นะคะก็นั่นแหละค่ะมันเป็นสุขภาพของเราแล้วยิ่งเป็นแบบอะไรแบบเนี้ยมอสก็คิดว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งเป็นอาร์ตด้วยนะคะก็คือ ศึกษากันดีๆนะคะถ้าสมมติว่า ชอบแบบมอสก็แนะนำให้ไปคุณหมอเดียวกับมอสเลยค่ะ
สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะที่อยากทำสวยแบบมอสแล้วสามารถเข้าไปที่ Apex บอกขอ Revolution โปรแกรมได้เลยค่ะ และพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ บอกว่ามาจากมอส รับไปเลยค่ะส่วนลด 5,000 บาท ไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์ที่ Apex ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2564 ค่ะ
อยากรู้อะไรจากมอสอีกอยากให้มอสพาไปทำสวยอะไรให้ดูนะคะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างได้เผื่อมี plan จะไปทำนะคะแล้วก็จะมาเมาท์มอยมาแชร์กับเพื่อนๆอย่างนี้นะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
นี่คือแบบหลังทำทันที ทุกคนรู้สึกป่าว่าหน้าหมดแบบฟึบ แบบหน้ามันแคบลงเนาะใช้คำว่าหน้าแคบอะเหมือนแบบ Command T ใน Photoshop แล้วแบบหดอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ